เดียวด้วยน่ะ member คนเดียวของห้อง
เออส่งไอบอลไปก่อน
member Pornhub เนี่ย
ไม่ว่าผมโหลดไวว่ะ อย่างไว
แต่
ให้โหลดไปก่อนเพื่อนเลยคนอื่นเขายังอยู่หน้าล็อบบี้เลย
คนอื่นเขายังอยู่หน้าไอ้นี่อยู่เลย
มาแล้วเนี่ย
JUDY Chapter 1 Holy Wood
โอ้ไอ้วูดเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮอนนี่
Honey
เห็นทุกอย่างเลย
อ๋อนี่เลย
Honey Wood ไม่มี Wood ด้วยนะ Honey W Holly W เปลี่ยนเป็น Honey
Holy shit ไปลุย
Holy สิ โอเคจัดไป
โฮลี่วูด
Holy วืดวืดเลย
เล่นอะไรเล่นอะไรเล่นเป็ดเดี๋ยวนะอันนี้เล่นเป็ดอยู่
ไม่ใช่เป็ดนะพี่เปลี่ยนเป็น
เอออะไร
ซุปเปอร์
ผีแล้วเปลี่ยน
เกม Roblox
เกาหลี
เป็นผีแล้วคราวนี้หนีมาผีแล้ว
แล้ว
Roblox
จากเป็ดเปลี่ยนเป็นผีแล้วตอนนี้
อุ๊ยมีกวางด้วยว้าว
กูดกูดกลายเป็นผี
อะไรนะ
มีกวางมีเสาไฟฟ้าด้วยอุ้ยเชี่ย
เห
โอ้
มือนไม่เคยเจอเสาไฟฟ้ากับ
เออ
มีมาตาบ้านว่า10
ไอ้
ปีอะ
เฮ้ยนี่ไงไม่ใช่ไฟฟ้าแบบเรียบร้อย
อ๋อ อย่า
เออแล้วกูไปนั่งรอก่อนเลยไอ้
เอาของ
ไม่ใช่หูดี
พวกชีนี้ไม่ชอบกดไอ้เหี้ย
ไปกดละ
นั่งรอก่อนเลย
ลาก่อน
เดี๋ยว
เชี่ยโอ้โหมาถึงก็เริ่มเกม
มึงรอกัน
กูนั่งข้างหน้าเลยกูไม่นั่งด้วยกูไปยืนด้วยอ่ะ
ไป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 
ไปนั่งให้ครบก่อน
ไม่นั่งไอ้เหี้ยกูจะ
ครบยัง
ยืน
ไม่มี
let's go let's go
มาก่อนซ้ายเพื่อ flashlight เขา
เออมีคนได้เร็วแซวจัง
B เพื่อ run ฮะ B เพื่อ run เหรออ๋อ Xbox โอเค
เฮ้ย
บอกนั่งหลังมัน
เล่นทอย
เปิด
ปลอดภัย
ไหมล่ะ
ไปลุย
โอ้ย let's go
ไอ้พี่
โอ้โคตรน่ากลัว
บืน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 กูเห็นแต่เก้าอี้ไอ้เหี้ยเก้าอี้ข้างหน้า
ถ้าใครมันกระโดดมาวะ
กูว่ายืนดีกว่านั่งแม่งเห็นแต่เก้าอี้ว่ะเอายก
พี่ยืนมันนั่นมายืนตกรถไฟ
เอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น
เอ้ยยืนมันตกไอ้เหี้ยเออนั่งก็ได้เออ
เจอหลุด ตกรถกูตกล้ำไปเชื่อ
มาก่อย
มา
นั่งกับใครวะ
แบงค์
ได้อยู่
อ๋อไอ้แบงค์
แบงค์กูติดบั๊ก
อ้าวกูอยู่กับไอ้แบงค์แล้วเนี่ย
ไอ้แบงค์
กูกระเด็นมาอยู่กับไอ้แบงค์ ตอนแรกอยู่กับไอ้บอลคราวนี้กระเด็นมาอยู่ข้างหลังสุดเลย
โอ้โหโอ้โหช่วยด้วยช่วยด้วย
อืม
เอาไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์อ้าวไปปิว เฮ้ย
เฮ้ยโหมีทีวีด้วยว้าว
เฮ้ย JUDY JUDY ใช่ JUDY นะใช่ใช่จะไม่ผิด
มันรีวิวเตารีด
อ้าวไอ้ทัศไอ้ทัศ
เอ้ยเตารีด
เอาดิ
อืม
what the fuck
เต้ารีดนะมึงเอาเต้าไปรีด
เตารีด
เออนี่
เกิน
ตอนหลังโอเคไหมเนี่ย
ข้างหลังยังชิวๆเห็นแต่เก้าอี้
ข้างหน้ามันมากเลยตอนนี้
ถ้าผมเมน
ข้างหลังเห็นแต่เก้าอี้เนี่ยเหี้ยเก้าอี้กับต้นไม้เนี่ย
ลองนั่ง มา
เฮ้ยนี่ไง Holy
ใส่เดี่ยวเลยป่ะ
Weed ด้วย ไม่ Holy Wood
ใส่เดี่ยวเลยป่ะล่ะเดี่ยวเลยป่ะ
เฮ้ยตัวอะไรวะ หุ่นยนต์หุ่นยนต์ ไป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  อันนี้มึงได้เปิดเสียงกันไหมเนี่ย
เปิดอย่าง
Inform Judy right this
เออดี
ดีมาก
is that boy as เดี๋ยวรับแอดยังไงเนี่ย ทำไมรับไม่ได้วะ
เดี๋ยวค่อย
เฮ้ยเดี๋ยว
รับเดี๋ยวค่อยรับ เกิดอะไรขึ้น
เนี่ยเล่นแต่กอย
เฮ้ยมันแบนแล้วมันแบนแล้ว นบึนบึนบึน นี่เร็วสุดในชีวิตมึงแล้วใช่ไหมเนี่ยรถไฟคันนี้
ไม่ไงสนิมขึ้นเลยไง
เดี๋ยวแล้ว กดไม่ได้เฮียอยู่หน้านี้
สุด เฮ้ย เฮ้ย JUDY
เฮ้ยนายกนายก
เดี๋ยวนะเอานายกไง
นายก
นายกเขาก็เป็นผู้หญิง
อ่า
พี่ลองกด control ดูดิ
เฮ้ยไอ้แบงค์เงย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 
เออว่ะ เฮ้ย control เม็ด control มันย่อ
แล้วมึงยัง
เฮ้
เฮ้ย
ย
เอามอแกตก
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ
ยังอยู่พี่
มอแกตกว่ะ
ยังอยู่
ถึงเวลาว่ายน้ำแล้วทุกคน
ไหนอะ
มา
เอามันเอายังไหนอ๋อ
จัดเลยละกัน
เรือล่มเรือล่ม สลายสลาย ไปไปไป
ไอ้เหี้ยวิชาเดินบนน้ำไอ้เงี้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยเพลงเลย มันมีเพลงด้วยเลอเลอ
อันนี้เปิดไฟฉายแล้วเหรอวะเนี่ยเลย
คลิกคลิกเฉยๆอย่างเงี้ย
อ๋อกูจำได้แล้วตรงนี้มัน
ก็ใช่ไหมใช่ไหมมึงจำได้ใช่ไหมกูบอกแล้วว่าเคย
ผีบั๊ก
เฮ้ยแต่ gameplay ดีนะเนี่ย
มึงระวังนะมึงอย่าลืมนะ ตำนานนะมึงอ่ะอันเนี้ย
ทำงานอะไรผมไม่ละ
เฮ้ย
จุกไง
Solo Leveling จะทำเป็นเกมว่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยจริงดิ
โอ้เชิต
เออ
วิ่งดีเวน
ไปแล้ว
อะไรวะ
จาก Netmarble รู้ไหมว่าใครทำ
วิ่ง
Netmarble
ไอ้วิ่งยิง
เด็กบาร์เบิลโบชิบหายแล้วแนวอะไรเนี่ยวัดเหรอ
โอ้ยโอ้ shit โอ้ shit
Solo Leveling เขาทำยังไง
โอ้โหแล้วมึงละชิบหายแล้ว
เสียงโคตรดังเลย
แล้วกลัวอะไรเราก็วิ่งไปเลย
เฮ้ยไอ้บอลมันต้องมีทางออกไหมอ่ะไอ้ที่ไปจุดไฟอะไรสักอย่าง เออไปดูดิ
อ๋อมีที่วิ่งอยู่นี่หว่า
นั่นไงนั่นไง
วิ่งอยู่แล้ว
ไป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  บืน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 
อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่อยู่แล้วนี่ไงเออมันบอกว่า
ได้ของได้ไปเช็ค
set the oil spit on fire แล้วก็ emergency door จะเปิดก็คือเราต้องจุดไฟเพื่อให้ประตูฉุกเฉินเปิด ไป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 หา
มันนั่งไงนี่ไงนั่งได้แล้ว
เชิญย่อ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 มุดย่อมุด
ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่
อยู่ไหนวะ
ผีติดบั๊ก
นี่คือเปิด มองไม่หายเลยเฮ้ยมองไม่หายคือแล้วมองไม่เห็นดิ
บืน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 
โอ้ไม่หาย
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ดีนะเกมนี้มันไม่มี stamina โชคดีนะ ได้ยังได้ไฟแช็กยัง
ได้แล้วแต่ไม่รู้จุดตรงไหน
มันต้องหาน้ำมันอ่ะน่าจะในเนี้ยดูดิมีป่ะ
อ้าว อืม
มีน้ำมันป่ะ
ไปเข้าห้องน้ำไม่บอล
มีน้ำมันไหมในนั้น
มันแอบยังไงอะแอบไม่ได้เหรอ
นี่เปล่าสติ๊กเกอร์
ไหนน้ำมัน
ใช่
ผมจะไปรู้ไหมเนี่ยน้ำมันอยู่ไหนเนี่ย
ลองไปจุดไฟที่รถหรืออะไรอย่างงี้ดิ
จุดไฟ จุดไฟจุดไฟดู
เอ้ยแต่มันบอกต้อง spit the oil อ่ะมันต้องหา oil มาก่อนมั้ง
พอแอตติกดฝั่งนู้นนะ
อะไรนะ
เฮ้ยรูหนอนรูหนอนมานี่
เบบี้ออย
ไหน
เร็วมานี่รูหนอนเจอรูหนอน
ไหนไหน
ไหนรูนอนวะ
ไหนดูหนอนไหนวะ ไหนวะ เอาไหนอะไอ้เหี้ยกูหาไม่เจอแล้ว
มึงอยู่ไหนวะ
นี่รูหนอนเนี่ยอยู่ในรูเลย
อยู่ไหน
ตัวมึงอยู่ไหนไง
ไหนวะ
นี่เนี่ย
อ๋อเนี่ย
ไหนอ้าวเหี้ยกูหลงเลย
ไอ้รูเนี่ยนะ อุ้ยอุ้ยเสียงเหี้ยวะ
เออเราถอยดีกว่าพี่ก่อนเข้ารูหนอนไป
โอ้ยต่อหน้าต่อตาแซด
ตรงไอ้บอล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 
เหี้ย
ระวังตายนะ
มันแอบในตู้ยังไงอะ
มันต้องมุดหน้าเห็นว่ามันจะเดินเข้าไปตู้หน้ามอร์แกนแหละหน้าท่อมันจะมีตู้เห็นไหม
ไอ้เกียร์เบียดนี่แบบ
น่าแอบแค่นั้นแหละมันก็แค่อยู่ในตู้
โอ้
พี่ใครเอาผีติดบั๊กให้พี่พี่ว่า
ผีที่บ้าเหรอ
ไม่บักแล้ว
ผี มึงลองจุด <laughs> ไอพีเสียงไอ้เหี้ยพีเสียงไอ้พีมาก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไร
มันจะมาหาเราเดี๋ยวไอ้วันนี้ขึ้นได้ปะ
เล่นเบรกแดนปะ
ไอ้วันนี้ขึ้นได้วันนี้ขึ้นได้นี่เห็นไหม
ใจเย็น อะไร
รู้มึงอยู่ไหนเนี่ย
ใช่แล้วผมก็เห็นมันอยู่ข้างหน้าด้วยพี่
อุ้ยเหี้ยผีอยู่หน้าเลยไม่แต่เราต้องหาออยอ่ะ
เอ้ย
ได้ยังได้ออยยังมีใครได้ออยบ้างไหม
จะไม่มี
หาน้ำมันหาน้ำมันช่วยกันหา ไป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  กูว่าน้ำมันแม่งต้องอยู่ทางที่ผีอยู่เว้ยมึงเชื่อกูของมักจะอยู่ตรงที่ผีอยู่เว้ย
เดี๋ยวนะ นั่น เราก็แค่วิ่งฝ่าไป
เดี๋ยวเราล่างไว้
ส่งไอ้บอลไปไป
อ่า
อ้าว
เอ้ยเนี่ยไอ้ทันมาดูบนนี้ดิ
โคตรไวเลย
บนไหน
เนี่ยบนเนี้ย
บนไหนพี่อยู่ไหนผมไม่รู้เลย
เนี่ ยประตูเนี่ย
ว้าวโหโห
เอ้ยนี่มันอันนี้มันประตู emergency เฉยๆนี่หว่าประตูออก
ใช่พี่ต้องหาออยมา
ต้องหาออยมา
อ้าเพื่อ อ่า
อะไร
Accident for the emergency
อาเฮืออาเฮืออะไรวะ
กูแตก
โยนคางด้วยเฮีย
หา
ไอ้บอลไอ้เฮีย
โอ้ย
อะไรวะมันทำอะไร
ดี
มันล่อผีมันเต็มหน้าเมื่อกี้ โอ้ยเดี๋ยว นี่ใครเนี่ย
เชี่ย เชี่ย JUDY มาใช่ไหมใช่
เฮ้ยเราชนอ่าวใช่ใช่ใช่
JUDY อ้าว เอาหายไปไหนแล้ววะ
ดูนี่มาอยู่นี่
พี่งอนพี่อ่ะพี่เหรอ
อ๋อละโดแย่วะ
อ้าว
งอนกูไหมวะ
พี่พี่
อะไรวะโอ้ shit โอ้ shit
โอ้ my goodness เนยุกิคุง
เอ้ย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 
โอ้ shit
กูไม่เกี่ยวแล้วหนึ่งกูไม่เกี่ยวแล้วหนึ่งไอ้เหี้ยกูมุดท่อก่อนเลยอ้าวเฮ้ยมันแวบๆว่ะไอ้นี่มันเล่น hide and seek เฮ้ยเฮ้ยสายย่อสายย่อ สายย่อ
ใครเป็นสายย่อ
กูไง เฮ้ยข้างหน้ามีนะเว้ย ข้างหน้านะที่มึงหันไปมีนะเว้ยเมื่อกี้
เออวิ่งไปเลยแบงค์
มึงเจอถังยังมึงเจอถังน้ำมันยังเออมึงโอ้ชิตกัน
โอ้ shit
โอ้
เฮ้ย
ไปละ
ก็ปุ๊บ
เฮ้ยมันหาเอือ
ไอ้ทัดแตกไอ้ทัดแตก
แตกเฉย
เรียบไอ้บอลไอ้บอล
น้ำมันใช่ไหม
เออน้ำมันเจอ
ใช่
ใช่ไหม
ช่วยกันหามาหาจริงจังมาโอ้เลิกกลัวเลิกกลัวหา
วิ่งให้
เลิกกลัวได้วิ่งหนีอย่างเดียวเลย
เออ เออมันไม่ได้หาน้ำมันแล้ว
คือหน้าจอ
ที่เป็นทางเดิมพี่บี
มันต้องอยู่ตามพื้นแน่เลยแต่ตรงที่มันมืดๆอ่ะกูว่านะ
ทำไมเริ่มมืดแล้ววะดูพี่เอง
มึงหาตรงที่มันมืดๆกูว่าต้องมีไว้น้ำมันอ่ะ
เดี๋ยวนึง
นี่ไงมี
ลอง
ปรับ
ผมเนี่ย
ก้มๆก้มๆดู
วิดีโอพวกนี้เอง
เออพอปรับสูงชัดขึ้นมาหน่อย
ในนี้คือทางเข้าเราใช่ไหม โอเคนี่ทางเข้า
อ้าวสวัสดี
เดินหาเดินหาให้ทั่วเดินหาให้ทั่ว
ไข่มุดท่อ
ตอนนี้เสียงเปโปในหัวกูเต็มไปหมดเลยเว้ยกูกดนี่แบบ
แบงค์เจอ
เจอเชี่ยอะไร
นี่มันห้องเดิมไม่ใช่
รู้ว่าเจอเหี้ยรู้ยัง
นี่มันทางเดิมอ่ะ
โอ้ shit
โอ้ย
มาเป็นเสียงเลย
เฮ้ย บอกเกน
ใครมันขำไม่
เฮ้
พี่เหรอ
double stack กันอยู่ในตู้ไอ้ชิ
โยโฮโฮ
stack กันอยู่ในตู้ไอ้
อะคือ
ได้อย่างนี้ได้ปะวะอย่างนี้มันนับว่ากันปะวะ ไอ้เหี้ย
ไม่นะ
ไปออกเอาออกไม่ได้คราวนี้
อ้าวเฮ้ย
เอาเฮ้ยออกไม่ได้
ไปด้วย
แป๊บ
เดี๋ยวติดไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียง
ไอเดียวกินไอ้ต่อหน้าต่อตาผมเลย
เอ้ยมอร์แกน อุ้ย
เฮ้ยพี่เอ้ย
ตายแล้ว
เฮ้ยเสียงแม่ง
มันไปแล้วพี่มันไปแล้วมันไปแล้ว
อะไรอ่ะ แต่กูออกไม่ได้เว้ยประเด็นอะ
ใช่
ใครบอกไม่กลัววะไม่กลัวแต่แอบตู้คืออะไรวะ
กูออกโอ้ยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ข้างหน้าข้างหน้า
แต่ไปไม่กลัวโอ้โหไอ้ทัด
แล้วทำไมมันอยู่ตรงนี้วะ
ข้างหน้า
<laughs> <laughs> ผมเจอผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
โอเคโอเค ข้างหน้าเลย ไปเจอแล้วเหรอ
เฮ้ยบอลเจอ
แล้วเหรอ
อยู่หายเอ้ย
มันเป็นถังน้ำมันที่หกอยู่พี่
วิ่งชาร์จผีแม่งไง
อยู่ตรงไหนอะ
บืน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 เฮ้ย
What the fuck
เชี่ยมึงเบียดกู
เฮ้ยผีไม่สนใจกูเฉยเลย
ทำไมผมอะทำไมผมสมใจผมอะ
เฮ้ยทำไมผี เอ้าทำไมมันไม่สนใจกูวะไอ้เหี้ยกูเดินผ่านผีไปเลยอะ
ล็อกออนล็อกออน ออนเป้าหมาย
เดี๋ยวแล้วกูเพิ่งเกิดใหม่ก็ต้องมาเจออีกแล้วเนี่ย
โกแซ
เฮ้ยมึงเผาโรงงานเหรอบอล
ไฟติด
โอ้ยบอลโคตรแย่เลยมึงเผา
เหี้ยมึง
แล้วทางออกอยู่ไหนอะ
โรงงานเขา
ไอ้บอลไม่
ไอ้บอล
ทางออกอยู่ไหนอะ
ผมก็ตาย
ไอ้บอลมึงตายต่อหน้า
ไม่รู้
ก็
ต่อตากูเลย
เฮ้ยตามมาตามมาลองเดินมั่วๆ
มาทางออกเนี่ยอยู่ทางออกนะ
นี้เหรอ
บอลไอ้หำกู
อ้าวทางออกอยู่ไหนอะ
กูจำไม่ได้เหมือนกัน
ให้พี่เอิญพามาเนี่ย
เดี๋ยวละ
กูเดินมั่ว
ไหนอะ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตามมา
นี่เหรออ๋อไออ๋อเออท่อนี้ท่อสูงท่อสูง
อ๋อท่อเป็นท่อแอร์ท่อแอร์ เจ้า
ใช่
เร็วเร็ว แล้วพี่พาผีมาทำไม
อุ้ย เหี้ยแล้วผีอยู่ข้างหน้าประตู
ไปเราดีสองคนไว้ปล่อยคนนั้นไปไว้
ไป
ไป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 
มา
run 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 อีดอีดอีดไปแล้วกู
อีขำ
อะไรเกมเฟดโกแม่งดังเกิน
เฮ้ย
ไม่สนนะทั้งนั้น
อุ้ยอะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยตาใครอ่ะ
วินวอล์ก
ข้างหลังอ่ะผี
ตาม
ยี่ตาใครวะ เฮ้ยข้างหลังมอร์แกนอะ
เฮ้ยเฮียไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยตาใครวะ
มีคนตกใจว่ะ
ไม่กู
กูก็กำลังงงอยู่เลยแม่งอะไรอยู่ข้างหลังวะ
เฟกเฉยๆ กูไม่ได้ตกใจ
เฮ้ยต้องหาชาแลมีรู้สึกตรงนี้จำไม่ผิด
ใช่เหรอ
อยู่ไหนวะ ใช่มันต้องงัดประตูไว้พี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
กูว่าไม่ใช่
ไม่ก็งัดอ๋อท่อเห็นนะ
เออกูว่าไม่ใช่นั่นไง
ติดอะไรวะมึง
ติดคนนี่แหละ
คนอ่ะ
ไป อึ๊บ อึ๊บ
ไปก่อน
อึ๊บ
แล้วทำไมกูกดนั่งไม่ได้วะ
อุ้ย
เอาแปนก่อนเลยกดนั่งไม่ได้
ค่อยไป ค่อยไปค่อยไป
โคตรมืดเลยกูมองส้นตีนเลยไม่เห็นเลยรีบมาหน่อย
ไม่ต้องนั่งกันทัดโดดเฉย
ไม่รู้อะไรเลย
มึงไปไหนเนี่ยเออมาเพื่อนมาแม่งมืดชิบหายเลย
โอ้ตูดมอแกนเต็มหน้าเลย
เออกูว่าผีแม่งจ้ำกูแน่เลยกูอยู่คนแรกเลย
มันมืดจังอะ
เออโชคดีว่ะ มืดจังอะไม่ได้กดไฟ
ไม่รู้มันเปิดไฟฉายมันเปิดไฟฉายไม่ได้
ไฟฉายยี่ห้ออะไรเนี่ย
ถ้า คานมันเปิดไม่ได้เว้ย
ไอ้นี่ไงไฟแช็กเออมีไฟแช็กอยู่
แซดไอคนไปเช็ค
ติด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 
เสียงอะไรอ่ะ
นี่
โอ้โเฮียมึงไอ้ผีเหี้ย
ที่ผมไม่
กูรอดเว้ยกูไม่โดนเว้ยนี่ขนาดกูเดินคนแรกนะ
ทางตันไอ้ชิบหายเออ
ลงมาเลยพี่หยวน
เข้าผิดซอย
เฮ้ยมากันมา
ครับฟิสซอย แม่งเอ้ย
เฮ้ยเข้าได้ด้วยเหรอ
เนี่ยมาทักทายเพื่อนมึงหน่อยเมื่อกี้เนี่ย
มากันมากันกัน
แต่ว่า ครับพี่ แล้วทำไมผมกลับไปไม่ได้วะ
เฮ้ยกูออกจากแบบนี้แล้วไอ้เหี้ยมึงไม่รู้เหรอ
เออกลับไปไม่ออกกลับได้
กู หายไปแล้วจากเกมนี้ อ้าวเหี้ยแม่งมุดตามมาเฉยเลย
เดี๋ยว
<laughs> ลืมไปว่ามันเคยเล่นมาเฮ้ยใครเดินมาห้องนี้วะ
เฮ้ย
ผมเองเลย
ไอ้หอมเฮ้ยอย่าเพิ่ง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 เดินไปมันจะ
อะไรอันนี้คืออะไรอะ
มาแล้วบาย
คัตเตอร์มันจะคัตเตอร์ตายนะตายปะวะ อุ้ย
คัตเตอร์กับผีลงมาเลยไปแล้วบาย
ลงเลยอ่ะ
ลงมาเลยวู้ฮู้
อ๋อนึกว่าจะโดนคัตเตอร์แตกอ้าว
ก็ให้น้องเข้ามาก็ให้น้องเข้ามา
แตกจริงแตกจริงไอ้แบงค์แตก
อุ้ยกดบัก
ไอ้แบงค์แตก
เออกูก็แตกเหมือนกัน
อ้ว อ้า
มึงไม่มันต้องรอก่อนเว้ยมันต้องรอให้ผีลงไปก่อนถึงจะไม่ตายเว้ย
ไม่มันคัตเตอร์เอาลงมาให้เลย
ใช่ เออมันทำให้เราลงมาเลยเว้ย
อ๋อ
ไอ้สิ่งนายนายนายอ่ะ
โด
มันคือวิธีเหลี่ยมพี่โอ
แล้วกูต้องวิ่งลงมา <laughs> กูต้องวิ่ง
มึงไปรอเขาใช่ไหม
กูต้องวิ่งลงมา
ใครบังประตูกดมันดูไม่ได้
ที่มัน
อ้าว เอา
What the fuck
เอาลงมาล่างเฉยเลย
ไม่มี detail ในเรื่องเลยเลยเนี่ยมาถึงก็แบบว่า
อ๋อกูจำได้แล้วไอ้บอลโดนไล่เฮียเนี่ย
อะไรวะไอบอลโดนไล่คืออ๋อ
ไอ้ตรงเนี้ย
ไอ้ เฮ้ย JUDY ในตำนานนะเนี่ย
เอ๊ะ
เดี๋ยวอัดตูดนะเนี่ย JUDY อัดตูด
ใคร เขาว่ามา อ๋อ
ใคร
ยาสูบ
โอ้เน็ตรูด
กูไม่ได้นี่เอาละเอาเออว่าไอ้แบงค์หายไปดิ
อ๋อ
แม่ง
แฟด
แต่
มันมาครึ่งทางแล้วแบงค์มันใกล้จบแล้ว
เออเล่นไปเล่นไปเดี๋ยวรอ chapter สอง
chapter 2อ่ะไอ้แบงค์เคยเห็นแล้ว chapter 1อ่ะ นี่เอามาเปิดตาให้มอร์แกนใช่ ดูเนื้อเรื่องจริงก็แทบมันแทบไม่มีเนื้อเรื่องมัน
ไปนั่งทำงานละ
โคตรเกลียดตัวตลกเลย
แทบไม่มีเนื้อเรื่องมีนิดเดียว
ไอ้ยอดเราตายปะวะ
ฮะอะไรนะพูดอะไรนะ
เอ้ยแต่จริงมันมีเนื้อเรื่องนะมันต้องอ่านตาม
โอเค
ข้างกำแพงอ่ะมันจะมีเอ้ยอะไร
UFO นิวกี่คุง
อะไรวะโอเคคืออะไรวะ
ผมเป็นพี่พีเป็นผีแม่งตัวสีม่วง
เอ้ยเขาบอกว่าห้ามเปิดไฟเนี่ยใช่ไหม
เดี๋ยว
ถ้าไม่เปิดไฟผีจะไม่เห็นปะถ้าจะไม่ผิด
ใช่
จริงเหรอ
ใช่ใช่ไม่ต้องเปิดไฟ
ไม่เป็นไร
มึงลองเปิดดิใครอยากเจอก็เปิด มอร์แกนเนี่ยอยากเจอเปิดเลย
ครับรอเฮีย
นี่ไงไม่ต้องถามเราอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
อ้าว เยอะสวัสดีครับผมเจ๊ไปแล้วครับคือ
มันไม่เห็นหรอกเราไม่เปิดไฟฉายอะ
ไม่เห็นแต่มันเดินมาเราคืออะไรพี่
นั่นคืออะไรอ่ะทอดโดนอีกแล้ว
มันวิ่งไล่ผมเนี่ย
เรื่องนี้ริวไม่เกี่ยว
พี่โอ๊ต
หลิวเกี่ยวอะไรพี่
พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตปิดท้าย
กูไปคนแรกละ
อีกูดันดาโย อันนี้ต้องทำไงเนี่ย
พี่เฮล
ก็ยังไง
เอ้ยไปเปิดวงจรไปเปิดวงจร
หยิบบาเลตออกมายิงไม่ได้
ไปเปิดวงจรดีกว่าเปิดวงจรดีกว่า
วงจรอยู่ไหนอะ
โอ้ my
ไม่รู้
please
กูไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เอื้อ
เอออ้าวเวแล้วกับกู
ไอ้ชัดแตกไอ้ชัดแตก
อะไรวะเฮ้ย
กูไม่รู้กูเดินมั่วแล้วเนี่ยมึงลองเดินมั่วเดี๋ยวก็เจอ
โอ้ชิต เฮ้ย ไงวะเฮ้ยเฮ้ยเจ๊ไปหาอยู่นู่นหาอยู่นู่นครับหาอยู่นู่นครับไม่ใช่กูไม่ใช่กู
เนี่ยเจ๊อยู่ในนี้
The door will open not open use อะไรนะ unless
ไอ้กดนั้นเลยเหรอไป
three
เฮ้ยกด
ไปไป
no power supply อะไรวะ
อะไรล่ะ
turn on the power supply ให้เปิด
เฮ้ย
power supply
กูเจอแล้วกูเจอบ้านไฟฟ้านี่แล้ว
ให้เปิด power supply อีกสองอันใครวิ่งตามตูดมา
เอ้ยไอ้บอล
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยติดต้นไม้ไอ้เอ้ย
เรียบร้อยแตก
อ๋อเฮียติด
แบบท่าเหี้ยหนึ่งคน
มีคนแตกนะครับนี่ไง
เวน
missing who even care นี่ไง JUDY has been report elsewhere
ไอ้มันวิ่งเล่นนี่ นั่นไงวิ่งตามพี่ผีแล้ว
เยอะ
วิ่งตามพี่ผีแล้ว
โอ้
เดี๋ยว
ไม่เจ๊ไปยู
ผมอยู่ไหนก่อนรอผมก่อนแป๊บนึง
เออ <coughs> เดี๋ยว power supply อีกเหลืออีกจุดหนึ่งอ่ะ
อ๋อชิบหาย
ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่
ที่มันอ๋อเปิดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวประตูเปิดเฮ้ย
ไม่พี่ไอ้สัตว์ไป
ประตูมันเปิดแล้วทุกคนประตูเปิดแล้วกูอยู่หน้าประตูนะ
ไม่โอ้ตกหลุมอ๋อชิบหายแล้วกูตายแน่
อยู่ไหนอะพี่ผมหาไม่เจอประตูอยู่ตรงไหน
เหรอ
ประตูอยู่นี่อยู่กับไอ้บอลน่ะกูอยู่กับไอ้บอลน่ะไอ้บอลมันเดินไปแล้ว
เยอะ
อื ม
ไอ้ทันมาแล้วไอ้ทันแล้วเหลือใครเหลือใครอีก
อืม
เหลือกูนี่แหละวิ่งหนีผีอยู่เนี่ยโอ้
ผม อยู่ไหนผมอยู่บน
มาเร็ว
อยู่ไหนอะประตูมาอยู่
หัว
ไม่รู้
ไหนนะบอกกูที
อยู่บนหัว
กู
หัวใคร
อธิบายไม่ได้แต่มึงเดินมาก่อนอ่ะเดินมา
เดินเดินที่ไอ้ตรงแม่งหมุนหมุนน่ะเดินตรงมาที่ไอ้ทางหมุนหมุน
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยมึงนึกมึงเห็นเครื่องเล่นที่แม่งหมุนหมุนอันใหญ่ๆปะที่แม่งเหมือนแบบ
น่ะ เออหมุนใหญ่
ผมเห็นพี่
เออแล้วมึงก็เดิน
อยู่ไหน
ๆเออวิ่งตรงมา
มาเรื่อยๆอ่ะมึงก็เดินมาเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวก็เจออ่ะแถวๆนั้น
รับหน่อยมารับหน่อยมารับหน่อยมารับหน่อยเฮ้ยเฮียเนี่ยโอ้ my
โอ้ยเดี๋ยวหนีอยู่ชิบหายเจ้อ
หมอบหมอบหมอบ นักศึกษาวิชาทหารหมอบหมอบหมอบ
เปิดเพลงเสือหมอบดิ
ออกก็เฮียแล้ว
เกี่ยวอะไรกับเราได้
เอ้ยมัน
ไหนวะ
นั่นดิ
มีไงมันหมอบได้
เนี่ย
<laughs> กูหมอบแม่ง
ดอยอยู่ไหนดอยอยู่ไหนดอ
เอาเดี๋ยวติด
ดอมึงพูดอะไร
พี่ดอยอยู่ไหน
มาเร็วมาเร็ว
อ้าว
อันนี้ไม่ได้เป็นเพื่อนไป
เราว่าเราต้องไป
อ้าว
นะพี่ที่เป็น
รับแล้วว่ะ
เกิดมาเกิดนี่เลยอ้าว
เฮ้ยเรานี่อ้าวมันมาเกิดตรงนี้แล้ว
เฮ้ยเจอแล้ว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 
เอามาเกิดนี่เฉยอ้าว
เอาเจอแล้ว
โอ้เราวิ่งเข้าไปเลย
ไป ไปทำท่า
ผมมาแล้ว
เฮ้ยหมอแกไหนอ๋อมาแล้ว <laughs> ไปอันนี้รู้สึกต้องเอา เขาเรียกอะไรนะเลื่อยฮะเลื่อยไปตัด เพื่อเข้าไปในนั่น
ตัดคอยบอลไง
อยู่ไหนอะหาเลื่อย
ไหนเชนซอ
เชนซอ
เซนซอร์แมนนี่ไง
แมน
ว่าพี่ผมแพ้ได้เห็นว่าเก่งเลย
ขยะ
อยู่ไหนจ้าล่ะ
อะไรวะ หรือยังไงนี่
เชนซอแมนอะไหนอยู่ในบ้านนี้เปล่า
ไหน
มา
เฮ้ยถ้ากูจำไม่ผิดไอ้บนนี้มันคุ้นๆ
ตายแน่
ก็ดีกว่า
เอาไม่มี
เอ้ยไม่มีไม่มีไม่มีเออ
กูก็พูดไปงั้นๆ ขึ้นไป ไม่มี
ขึ้นไปเลยเข้าไป
นี่
กูก็พูด
นี่ไม่เห็นตายอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ๋อ
ไม่มีอะไรตาย
ไม่ตายเฮีย
ไม่มันอยู่มันต้องเข้ามันต้องเข้าถ้าไม่เข้ามันไม่นี่ อ๋อเห็นเขาบอก
แม่กู
ไม่
สาเอาชีวิตตัวเองเข้าไปแลกแล้วยัง
อ้าวเดี๋ยวนะแป๊บนึง
อ้าว
ไม่
ไม่ผีมันจะไม่ไล่ถ้าไฟยังติดอยู่เว้ยแต่ถ้าไฟดับเมื่อไหร่ให้หนี เนี่ยเดี๋ยวกูทำให้มันไล่มึงนะเดี๋ยวกูลองดูนะดู
ใช่
JUDY sensitive to light turn off all light
อ่า
นี่ไงอ่ะ turn off light ละ
เกือบตาย
โอ้โห
ปั๊บปั๊บ
มันตายไปแล้วตายไปแล้ว
อ่ะปิดไฟละอ่ะกูปิดไฟละ
หน้าแดงยึกเลย
อ๋อ
น่าสงสารแล้ว
มันให้มึงปิดไฟเว้ยมึงห้ามเปิดไฟเว้ยถ้ามึงเปิดไฟ JUDY จะไล่มึงต้องปิดไฟ
ปิดแล้วปิดแล้วแต่พอดีตอน
ไม่
อ่ะไปทัดขึ้นไปขึ้นไปปิดแล้วปิดแล้ว
แต่ผมหยิบไม่ขึ้นนะพี่
ไฟแล้วปิดไฟแล้ว
กูติดอะไรวะเนี่ย
ไอ้หามแล้วมันจะไปเห็นไหมเนี่ย
ผมหยิบไม่ขึ้นนะ
กินไม่ขึ้นอ่ะทำไมอ่ะ หรือต้องมีคนล่อ
ไหน chainsaw นั่นไม่ใช่ chainsaw เปล่า ไอ้นั่นมันที่ขุด
ไอ้หามนี่ก็เลื่อยเหมือนกันที่ขุดกับผีนี่มันเลื่อยไอ้หาม
ใช่เหรอ ไหนเลื่อยวะกูมองไม่เห็น
เรื่อย
มองยังไงเป็นเลื่อยปะไอ้ยมองยังไงเป็นที่ขุดปะ
อ๋อเออว่ะเลื่อยว่ะ
เอ้ยหรือว่าต้องนี่ก่อนว่าต้องมีคนล่อ
ได้ยัง
หรือไง
ยังเลยพี่ยังหยิบไม่ขึ้นเลย
เหี้ยแล้วจะทำยังไงดีวะแล้วลองอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดไฟดิ
ฮะ
เปิดไฟปั๊บตายยกตี้
เปิดไฟก็จะตายหมด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ค่ายเปิดปิดเปิดปิดเที่ย
กูไม่ได้เปิดปิดมันกระพริบเอง
พี่เองปะ
ปริวีเสียสละต้องมีการเสียสละเกิดขึ้นเว้ยไซเฟอร์ได้กล่าวไว้ ซึ่งกูเอง เห็นไหมไม่ตายเห็นไหมเนี่ยดูดู
เอ้ยเอาวะ ไม่เห็นหยิบได้เลยเกมมึงโม้นะเดี๋ยวกูปิดไฟกัน
เกมกาก
อ่า เฮ้ย
เคสเลฟอะไรหนึ่งหนึ่งถึงอะไรวะ
เฮ้ยมึง
อะไรคือไอ
เอาแล้วชื่อเทป
ลองเข้าไปใน
สามอะ
ชื่อเทป
นั้นดิพี่มึงลองเข้าไปในนั้นได้เข้าได้ปะ
ภาษาอังกฤษที่เรียนมาเร็วมอร์แกน
อะไรนะพี่
ภาษาอังกฤษที่เรียนมา
เนี่ยพี่ตรงนี้
เอ่อ
ดูประตูนี้ดิ
พี่เดี๋ยวผมอ่านให้พี่ฟังแล้วกันนะ
นั่นน่ะประตูข้างหน้า มันได้ปะ
ฮัลโหลกูเข้ามาในบ้านแล้วช่วยกูด้วย
เข้าไม่ได้อะ
เอาละเข้าไปแล้วเอาไป
เดี๋ยวพี่
ไหน มึงเข้าตรงไหน
เข้าไง
เข้าประตูอ่ะประตูที่มีโซฟา
อ๋อมันเหมือนมันเลื่อยแล้วหรือเปล่า อ๋อนี่ไงมันเลื่อยตั้งนานแล้ว <laughs> อย่านั่งมุดกันตั้งนาน เหี้ย
ไหนพี่ไปประตูไหนอะ
เกมมึงก็ ไอเลื่อยหน้าบ้านอะไอตรงที่มีโซฟากั้นที่ตอนแรกมันบอกว่าต้องมีเชน
โซฟานี่คือโคตรไกลเลยใช่ไหม
ก็พอตัว
โคตรไกลเลย มันอยู่ข้างๆกันเลยไกลตรงไหนฟะ
ไม่ไอข้างหน้า
แล้วก็โซฟาไง
เข้าที่มันวางกั้นประตูอยู่
ไม่อยู่
พี่มิวดูดิทัดไม่เข้าใจ
JUDY Archive
อะไรวะ
อะไรเนี่ยอควาเรียมคอนสตั
ผมบอกว่าโซฟา
อ๋อมันจะพูดภาษา
แล้ว ว่าไกลมาก
ก็ผมบอกว่าโคตรไกล
อังกฤษเลย
โอ้ยเหี้ยนี่
เฮ้ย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 เสียงแล้ว
อุ้ยเหี้ยตรงหน้ากูเลยควย
ไฟ exit what the ทำไมผมเข้ามาอ๋อนึกว่าเข้ามาคนเดียวโถ่มีพวกพี่แล้วหน่อย
ตกใจหมด
ทำไมผม
เฮ้ยทัด
อะไรนะ พี่มันเข้าไม่ใช่ตัวใหญ่เกิน
ไม่มึงต้อง
เสียงอะไรแก
ไม่รู้
ไอ้ทัดเงียบไว้ทัด
พี่มี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
แน่ข้างหน้าข้างหน้าก่อนไปข้างหน้าก่อน เออได้แล้ว
เฮ้ย
มีวอล์กไอ้เหี้ย
ไม่ให้มอร์แกนเอาให้มอร์แกนเอามอร์แกน
พี่ผมรู้ได้หมายความว่าไง
ไม่มี
ชนเลยพี่วีอย่าเอา
เห็นไหมมันไม่มีอะไร กู
อ่ะ
บอกแล้ว
ไม่มีอะไร
อ้าว
กูไม่มีอะไรกูแค่แกล้งกู
แล้วอะไรอะ
อุ้ย
ไอพีเด้งไอพีตัวเด้งตกใจ
วัดใครดันผมวะเนี่ย
เนี่ยอะไรเนี่ยเอ้ย
อะไรอ่ะอ๋อมุดท่อมุดท่อเออกูเห็นแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมืดๆอ่ะ
Among Us
เฮ้ยผมได้ค้อนว่ะ hammer
Among Us
ไอ hammer
ว่าอะไร
พี่มิวอย่าเล่นเป็ด
ยุงไม่รู้
ผมมุดไม่ได้อ่ะใคร
แล้วอ้าวแล้วกู
พี่มิวอย่าเล่นเป็ด
บังผมเนี่ย
ที่มันเต็มออกก่อนออกก่อนไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า
อ่า
บังบังบล็อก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 
เออ
เฮ้ยผมติด
บล็อกบล็อก
ไปไปบอล
อ๋อแม่งบล็อก
ให้พวกมึงออก
ไปไป
กูอีก
มันต้องไป
ให้พวกมึงออก
มันต้องไปทางไหนนะ
เฮ้ย
รอเมียกี่รอบ
อ่าอย่า
กูมีชีวิตรอดไปบอกลูกเมีย
อะไรนะ
อะไรวะ
กูต้องมีชีวิตรอดไปบอกลูกเมียกูว่ากูผ่าน JUDY หนึ่งแล้ว
ยัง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 ไม่ผ่าน
แล้วมึงมีเมียแล้วเหรอ
ไม่มีพี่ แซดเลย
อืม
อ้าว
ไม่น่าถามเลย
มาคอสไม่เท่าไหร่
อ๋อนี่ไงไอบอลมันมาทุบแล้วนี่นี่ไง
ไอ้บอสไอ้เชี่ยนี่เดียไม่พูดเชี่ยเลย
เอออย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่รอกันเลย
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวทางไปอยู่ไหนอะนะ
ไอ้ทุบอะไรตรงไหนอะ
ไม่รู้ไอบอลมันพากูมาเนี่ยเอานี่ไงเอา
นี่ไง
อ๋อ
แล้วเหลือมอร์แกนด้วย
มาเลยอืม
เหลือใครไม่เหลือเหลือมอร์แกน
เอ้าแล้วพวกพี่อยู่ไหนกันนะ
ไม่ กูจะไม่ลงไปเว้ย
เหลือมอร์แกนอ่ะ
เฮ้ยแล้วพวกพี่อยู่ไหนกันนะ
นี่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 
ไปเลยพี่พี
เนี่ย
ผมพร้อมเอาใจช่วยด้วยคอร์สอันนี้ทุบหน้าพี่พี
พี่หวน แล้วผมไปยังไงอะอ๋อทางนี้
เดี๋ยว
เฮ้ยมอร์แกนลงก่อนเลยให้มอร์แกนลง
อะไรอะ
มา
ก่อนไหม เอออย่าไปกลัวเกมนี้ไม่มีอะไร
อะไรอะลงไปเลยอืม
<laughs> ลงเลยครับลงเลย
มันไม่มีอะไรโดดมาเลยเออโดดไป
โอ้ไม่ ตีหน้าแม่ง
ไม่มีอะไรพี่ พูดไปงั้นๆมันไม่มีข้างล่างไม่มีอะไรแต่ด่าน
ไอ้ด่านตรงนี้คุ้นๆนะ
ใช่มันจะมีหนอนนี่ไง
นี้คุณ มีไอบอล
มีหนอน
ไอบอลเลื้อย
ไม่มีบอล
ปืด
เฮ้ย
เฮ้ยค้อน
มาแล้ว
โอ้โห
เราฟาดเอาค้อนฟาดเอา
เลย
เหล่าปีเตอร์
ค้อนฟาดมัน เดี๋ยว
ชนปีเตอร์บอลมึงดูกูดู
เฮ้ย
เฮ้ย
ดู
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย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 
อืมเอาไม่ตาย
Our Judy attack
แมงสาบแมงสาบ
by taking cover under water tank
ไอ้ตีแมงสาบพี่หยวน
ให้แอบอยู่ใต้น้ำแล้วก็ใช้ hammer เนี่ยโจมตีตัวมัน
ก็คือ
แล้วก็
นี่ไง
ต้องไป
ขามัน
กูตีกูตีมันเลย
ตีข้างใต้อย่างนี้ไง ปอแปะปอแปะปอแปะ
เออแต่แอบยังไงนะพี่
เนี่ยพอแปะไปพี่
ปอแปะ
ไมครับเหรอ
ปอแปะ เออเนี่ยไล่ทุบขามันหุ่นยนต์เนี่ย มันบอกว่า Attack
ไอ้แท็กจูดี้
Attack Judy Lake
Judy leg segment with hammer or pistol
ปืน
Segment
ก็คือ
อะไรอะไรอะไรก่อนเมนนะ
มันอันนี้ไง
<laughs>
อ้าวมันตายแล้ว
ตายแต่แม่งบักเดี๋ยวนี้
Segment SEG
SED
Segment
นูบนูบนูบไปเอาประตูประตูประตูหาประตูมัน
ต้องไปต่อปะ
ดอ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 
จะมีประตูออกอยู่นี่ไงนี่ไงประตูอยู่นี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 ่
ไปจบอีซี่
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนแล้วพี่
To be continue
ไม่รอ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 
อยู่ไหนอะ แล้วประตูอยู่ไหนอะ
มันบอกไม่ทันแล้วมัน
ไม่บอกไอ้เหี้ย
warp มาแล้วมันบอก to
<laughs> มาเลย
พี่แล้วผมอะเฮ้ยรอก่อน
be continue <laughs> ชิบหายแล้วไอบอลเนี่ยไอบอลก็ไม่อยู่
โอ้ยได้ไอ้เหี้ย
ผมไม่จบเกมนี้รอผมก่อนประตูอยู่ไหน
แต่ แล้วมันไม่ทันแล้วอะ
พี่ลองเดินอะ
มันออกไม่มันบังคับ
ดูนะ
ผมชิบหายเหรอผมอยู่คนเดียว
ออก ไม่มันอยู่มุมอะลองเดินตามทาง JUDY อ่ะมันจะ
ประตูนี้ปะอ๋อโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ใครมันนอนตายเนี่ยเหยียบ
มีประตู
เจอแล้วพี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แม่ง
จอยมาจอยมาไอ้แบงค์มา
ผมอยู่ห้องดีห้องกับไอ้บอลแล้วก็ไอ้แบงค์แล้วก็ไอ้
ผมอยู่ห้องเดียวกันเลยพี่